อาการพองอาการยุบ นะอาการนั่ง อาการถูกนะ พองยุบกับนั่งถูก พองยุบเวลาดูพองยุบ ก็ดูให้เป็นธรรมชาตินะอย่าบังคับลมหายใจ นะหรือว่าตัดความกังวลเรื่องลมหายใจทิ้งไปเลย อย่าไปกังวลว่าหายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องยุบนะให้เขาเกิดตามธรรมชาติ เขาเกิดยังไงเราก็ระลึกตามอย่างนั้น โครงสร้างการดูพองยุบเนี่ยไม่เหมือนกับโครงสร้างการกำหนดนั่งหนอถูกหนอนะ คนละแบบกัน อุปมาเปรียบเทียบเหมือนกันกับเวลาเรานั่งดูน้ำ น้ำทะเล เวลามันเคลื่อนนะ มันมีคลื่น ก็จะกระทบฝั่ง เราก็นั่งดูเหมือนดู คลื่นมันไหลมากระทบฝั่ง อุปมาอีกแบบหนึ่งท่านบอกเวลาดู ให้ดูเหมือนกับดูหนังดูละคร ดูทีวีดูภาพยนตร์ ดูเฟซดูไลน์ดู เรื่องราวต่างๆการดูแบบดูทีวีเนี่ย มีเสียงด้วย ดูเฟซดูไลน์ดู จะไม่เหมือนกับการอ่านหนังสือนะ การอ่านเนี่ยเห็นแต่ภาพ กับตัวหนังสือภาพประกอบ ไม่เหมือนกับการ ดูการแสดงสดๆหรือว่าการดูตามที่เขาออกรายการ นะ แต่ว่าการดูของเรานั้นต้องเป็นเพียงการ ดูแบบ ดูเฉยๆอ่ะ ดูเพื่อเอา คือเขาแสดงอะไรเราก็ดูไป อย่าไปแทรกแซงกระบวนการ ที่มันเกิดอยู่นะ ทำหน้าที่เป็นเพียงผู้ดู ผู้รู้ผู้เห็นผู้เข้าใจไม่ยินดียินร้ายในอาการที่เขาแสดง นะคืออย่าไปหัวเราะร้องไห้ตามเขา อย่าไปพอใจไม่พอใจตามที่เขาปรากฏเกิดขึ้น ฉะนั้นนะ ดูเฉยๆรู้เฉยๆเห็นเฉยๆเข้าใจเฉยๆก็พอ เหมือนดูหนังดูละครดูทีวีดูภาพยนตร์ ดูธงเปลว ดูน้ำไหล ดูแล้วก็วางใจเป็นกลางๆสภาวะที่เกิดในขณะที่เรานั่ง จะเป็นพองยุบ นะพองยุบนี่ต้องดูให้เป็นธรรมชาติ แต่ถ้าเป็นนั่งหนอถูกหนอ ในกรณีที่พองยุบไม่ชัด นะเราก็ดู นั่งหนอถูกหนอไป ตามจุดสัมผัส ที่ปรากฏ ที่ก้นย้อยซ้ายก้นย้อยขวา นั่งหนอรู้ตัวทั่วพร้อม ทั้งหมดนะถูกหนอ นะ 70 30 นะ รู้ตัว70ถูก30ก้นย้อยซ้ายก้นย้อยขวาหลังเท้าซ้ายหลังเท้าขวากรณีนั่งเรียงขา กรณีที่นั่งเท้าขวาทับเท้าซ้ายหรือเท้าซ้ายทับเท้าขวาก็ดูจุดสัมผัส ที่เท้ามันซ้อนกัน ดูที่มือ ที่สัมผัสกัน แล้วก็มาที่ริมฝีปากมาที่เปลือกตาซ้ายเปลือกตาขวาหน้าผาก อันนี้จุดสัมผัสนะ ในการระลึกรู้ อาการสัมผัส การระลึกในจุดสัมผัส อุปมาเปรียบเทียบ เหมือนกับเรา กวาดบ้านนะ กวาดจากข้างในออกมาข้างนอกหรือกวาดจากเพดานแล้วก็ลงมาข้างล่าง กวาดจากในห้องก็ออกมาห้อง มาห้องโถง ห้องนอนห้องโถง ห้องน้ำห้องโถงห้องน้ำห้องนอนห้องโถง ไล่ไปเรื่อยๆจนถึงหน้าบ้าน ดูไปแบบนั้นกวาดออกไปแบบนั้น วิปัสสนากรรมฐานนี่ท่านบอกว่าให้ดูอารมณ์ภายในเป็นหลัก อารมณ์ภายใน อัจฉตตารมณ์ หรืออารมณ์ปัจจุบัน ดูภายในด้วยนะ ดูภายนอกด้วยนะภายในก็พองยุบนั่งถูก ระบบธาตุทั้งหมด ที่มันเกิดในภายใน เย็นร้อนอ่อนแข็งหนักเบาตึงเกร็งสุขทุกข์เฉยๆอาการนึกอาการคิด นึกคิด ถ้ามันไม่ได้ส่งออกนอกหมายจิตจิตไม่ได้น้อมไปที่โน่นที่นี่จิตอารมณ์มันจะคนละแบบนะ อันหนึ่งก็คือภายใน อันหนึ่งก็คือภายนอก ภายนอกก็ประเภทเสียง เห็น เสียงนี่ชัดมากเพราะเป็นอารมณ์ภายนอก ได้ยิน ได้กลิ่น กระทบเย็นร้อนอ่อนแข็งเป็นภายนอกไป ขณะที่เราเปิดทวารนะก็จะปรากฏ ถึงว่าเราจะหลับตาแต่ว่าเราก็ได้ยินเสียงอยู่ ได้ยินก็ได้ยินหนอได้ยินหนอไป อารมณ์ทั้งให้ดูทั้งภายนอกและก็ภายใน ทั้งใกล้แล้วก็ไกล อารมณ์แปลว่าสิ่งที่จิตรับรู้ อย่าไปยินดียินร้ายในอารมณ์เหล่านั้น แล้วก็ดูตามสภาพที่มันเกิดอยู่ พออารมณ์เหล่านี้เกิดขึ้นตั้งอยู่ก็ดับไป อย่าไปยินดียินร้ายกับเขา ที่เคยบอกไว้ เรียกชื่อเขาทักทายเขาหน่อย เกิดขึ้นก็ทัก ถ้าไม่ทักทายก็ตามดูตามรู้เฝ้าดูเฝ้ารู้ประคับประคอง ใส่ใจไปสังเกตไปติดตามตรวจตาไปกำหนดดูรู้ตามไป รู้เฉยๆไป อันนี้โครงสร้างการกำหนด การเข้าไปดู ช้าๆนุ่มนวลหนักแน่นมั่นคงสม่ำเสมอ จดจ่อต่อเนื่องไม่ขาดสาย ผ่อนสั้นผ่อนยาว เรียกว่าดูให้ถึงที่สุด ตั้งแต่เริ่มต้นท่ามกลางที่สุดจนจบ หลักการวางใจ มีความสำคัญมากในการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ก็คืออย่ากลัวอย่าหนีอย่าฝืนอย่าบังคับอย่าสงสัย วางใจเป็นกลางรู้ตามความเป็นจริง ดูจนกว่าจะเห็นพระไตรลักษณ์ในอาการเหล่านั้น หรือว่าดูไปจนกว่าจะเห็นการเกิดดับ ของรูปของนามที่เขาปรากฏ <coughs> ให้เราเห็น ตามความเป็นจริงของเขา ดังนั้นเวลาดูก็ ใช้โครงสร้างพวกนี้ หรือว่าที่พระอาจารย์บอกเมื่อกี้ ดู รู้เห็นเข้าใจ ตามที่เขาเกิดอยู่มีอยู่เป็นอยู่อย่างนั้น ทำหน้าที่เป็นผู้ดูผู้รู้ผู้เห็นผู้เข้าใจ ปรากฏ ยังไงก็ดูอย่างนั้น ปรากฏที่อาการพองยุบก็ดูพองยุบ มันไปชัดที่เวทนาก็ดูเวทนา กรณีเกิดสองอย่างพร้อมกัน ให้กำหนดเป็นกลางๆก่อน รู้หนอ หรือว่ารู้สึกตัวหนอรู้สึกตัวหนออย่างนี้ ส่วนกรณีเกิดหลายๆอย่าง ก็เหมือนกันกำหนดรู้หนอรู้หนอรู้สึกตัวหนอรู้สึกตัวหนอไป หรือกรณีที่อันไหนชัดที่สุดก็เอาอันนั้น ชัดที่สุดเอาอารมณ์นั้น การกำหนด ไม่ได้มีจุดมุ่งหมายให้หายหรือไม่หายนะ หายไม่หายไม่ใช่หน้าที่นะ หน้าที่คือรู้ ว่ามันเกิดอย่างนั้น ว่ามันเป็นอย่างนั้น เราไม่ได้กำหนดให้มันหาย แต่กำหนดรู้ ไม่ต้องเลือก อารมณ์นั้นจะเป็นอะไรก็ตาม กุศล ก็ต้องกำหนดรู้ อกุศลก็ต้องกำหนดรู้ ดีก็รู้ ไม่ดีก็รู้ ไม่ต้องเลือกนะ ว่าแบบง่ายๆก็มันปรากฏอะไรก็ดูอย่างนั้น แต่จริงๆดูง่ายนะ ถ้าเข้าใจแล้วก็จะดูง่าย การดูไม่ใช่เพื่อจะเอาชนะ กรณีของเวทนาก็ดี ความคิดก็ดี ถ้ามันคิด คิดหนอ คิดหนอ รู้ว่ามันคิด อย่าไปรู้เรื่องที่มันคิด รู้มันนึก อย่าไปรู้เรื่องที่มันนึก รู้ว่ามันฟุ้ง อย่าไปรู้เรื่องที่มันฟุ้ง รู้ตามที่มันเกิดนั่นแหละ เดี๋ยวมันก็ดับให้เห็น ถ้าเราดูไปแล้วมันก็เปลี่ยนแปลงให้เราเห็น ปกติมันก็เปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว มันไม่ใช่ว่ามันไม่เปลี่ยนแปลง ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ก็ดับไป เป็นธรรมดาของมัน ดังนั้นเรา ก็ เพียง รู้เฉยๆไป ถ้าเป็นทุกข์ก็อย่าไปเป็นศัตรู ในกรณีของความคิดก็อย่าไปดึงกลับมา ถ้ามันคิดเนี่ยเราดึงกลับนี่ผิดนะ ไม่ถูก คิดก็รู้ว่ามันคิด ก็แค่นั้น มาดูว่าเราพอใจไม่พอใจไหม พื้นๆเลยก็คือพอใจไม่พอใจ นั้นเวลาดูก็อย่าไปดึงกลับมา อย่าไปดึงกลับมาอยู่กับพองกับยุบกับนั่งกับถูก ถ้ามันคิดก็ดูว่ามัน ให้ดูที่ความพอใจไม่พอใจ ถ้ามันไม่ทันนึกไม่ทันคิดไม่ทันฟุ้งก็ดูพอใจไม่พอใจ ฉะนั้นเวลาดูก็อย่าไปเป็นศัตรูกับความคิด อย่าไปเป็นศัตรูกับเวทนา มองในแง่ดีของเขา อย่าไปมองแง่ร้าย เพราะว่าวิปัสสนานั้น กำลังแสดง บทบาทหน้าที่ของเขา ให้เราเห็น เราไม่ได้เป็นเจ้าของความคิดนะ ไม่ได้เป็นเจ้าของสิ่งที่มันเกิดอยู่ เราเพียงถือเอาประโยชน์ใช้ประโยชน์จากสิ่งที่เกิดอยู่ แค่นั้นเอง เหมือนกับว่า เราไม่เข้าไป ยึดเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ ของสิ่งเหล่านั้น แต่ว่ายึดเอาประโยชน์จากการใช้ สิ่งของเหล่านั้น เปรียบเทียบง่ายๆเหมือนกันกับเราใช้ภาชนะ เดี๋ยวเรากินข้าวต้มเนี่ยตักข้าวต้มเนี่ย ถ้วยจานใบนั้นอาจจะไม่ใช่ใบเดิมที่เราใช้ ไม่ใช่ใบเดิม หรือถ้าจะเป็นใบเดิมก็ใช้แต่ว่าไม่ไปยึดมัน ว่ามันเป็นของเรา เป็นเราเป็นของเรา ให้ยึดเอาประโยชน์แต่ไม่ให้ยึดเป็นเจ้าของ ยึดเพื่อใช้ประโยชน์ เหมือนกับของสาธารณะ เป็นของสาธารณะไม่ใช่เป็นของส่วนบุคคล ทุกอย่างเป็นสาธารณะนะ ให้มองให้มันเป็นสาธารณะให้มันเป็นสามัญ สามัญลักษณะไป แต่ถ้าเราไป บอกว่าเป็นของเราขึ้นมาเนี่ยมัน อุปทานมันจะเกิดขึ้น ฉะนั้นก็อย่าให้อุปทานเกิดกำหนดพอกำหนดอุปทานมันไม่เกิด พอรู้เข้าใจอุปทานก็ไม่เกิดนะ ไม่เกิด อันนั้นให้ยึดเอาประโยชน์ อย่าไปยึดเป็นเจ้าของ โดยเฉพาะสภาวะต่างๆที่เกิดอยู่ เหมือนเราดูนะ เหมือนเราไปดูห้างที่ห้างนะ ไปเที่ยวห้าง ดูเฉยๆนะ อย่าไปเหมาห้างเขา หรืออย่าไปซื้อเยอะเกินไป คืออย่าไปชอบไม่ชอบมัน ถ้ามันปรากฏตัวนี้ชัดเราก็ดู ดูจนกว่ามันจะจบดูให้ครบ เหมือนเราซื้อของนั่นแหละแบบเดียวกันเราก็จับดู พลิกดู ซ้ายขวา เอาเท่าที่จำเป็นนะเอาที่มันชัดๆนะ อันเดียว หรือสองอันสามอันไม่ใช่เอาเป็น10อะไรเนี้ย เอาเฉพาะที่มันชัดๆ ของที่มันเกิดอยู่มันก็ซ้ำๆกัน รูปร่างหน้าตามันอาจจะเปลี่ยนไป โลภะมันแต่งเก่งโทสะมันก็แต่งเก่ง โมหะมันก็แต่ง แต่มันเป็นอันเดียวนั่นแหละมันก็เปลี่ยนแต่ เล็ก กลางใหญ่ยาวสั้นแค่นั้นเอง นอกจากนั้นก็คล้ายๆกันเหมือนยี่ห้อเครื่องซักผ้าก็ดี มันก็ซักผ้าได้ทั้งนั้นแหละราคาอาจจะต่างกัน คุณสมบัติมันอาจจะต่างกันบ้างฉะนั้นบางครั้งกำหนด เราก็เห็นมันเปลี่ยนแปลงมันก็ดับไปเร็วบ้างช้าบ้าง มันเป็นธรรมชาติของมัน เหตุปัจจัยมัน ขึ้นอยู่กับความพร้อม แต่เราก็ดูมันไป อย่าไปทุกข์ร้อนกับมัน มันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้นแหละ เวลาดูก็ วางใจก่อน ถ้าว่าวางใจได้เราก็จะทำไป จะไม่บ่น ไม่ขี้เกียจไม่เบื่อไม่ท้อแท้ท้อถอย ไม่รำคาญไม่เหนื่อยหน่าย ขี้เกียจก็ทำขยันก็ทำ กำหนดไปตามหน้าที่นะ ดูถ้าดูเป็นสนุกนะวิปัสสนามันไม่เหมือนสมถะ อารมณ์เพราะมันเปลี่ยนอยู่เรื่อยเปลี่ยนเปลี่ยน ถ้ามันเปลี่ยนอยู่นั้นแสดงว่ามันพัฒนา เราเห็นความเปลี่ยนแปลงนะ พัฒนาอยู่เรื่อยๆเป็นอนิจจังนะทุกขังอนัตตาไป ดูบ่อยเข้าบ่อยเข้าเราก็จะ จิตเรามันก็จะรับรู้จับแล้วก็ปล่อยจับแล้วก็ปล่อยจับแล้วก็ปล่อย รู้แล้วก็ปล่อย มันก็ปล่อยไป มันก็จะไม่ถือไว้ยึดไว้ ครอบครองไว้ รับรู้เข้าใจ แล้วมันก็ปล่อยวางไป รับรู้เข้าใจก็ปล่อยไป ดังนั้นก็ให้เราเข้าใจตามนี้นะ ต่อไปก็ตั้งใจนั่งไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะครบ จบ ตามกำหนดเวลา การ บรรยายหรือการ ฝึก การสอนที่ดีที่สุดก็คือการให้ฝึกธรรม ให้มีประสบการณ์กับธรรมะ ที่เป็นรูปเป็นนามของเราเองนั่นแหละ เหมือนต้นไม้ นะ ใครจะใส่ปุ๋ยไม่ใส่ปุ๋ยใครจะดูแลไม่ดูแลมันก็อยู่ของมันได้ ดังนั้นก็ เข้าถึงธรรมดาเข้าถึงธรรมชาติเข้าถึงความจริง ก็คือหลักของอนิจจังทุกขังอนัตตานั่นแหละ อันนี้เป็นหลักใหญ่ของพุทธศาสนานะ อนิจจังทุกขังอนัตตา เข้าใจ บรรลุมรรคผลก็อนิจจังทุกขังอนัตตานี่แหละไม่ใช่ตัวอื่นนะ ตัวนี้แหละ ชื่ออาจจะต่างกันไป อนิจจังบางทีท่านก็เรียกว่า อัปปนิหิตะวิโมกข์ ตามเห็นความไม่เที่ยงเห็นความไม่เที่ยง จิตมันก็หลุดพ้น เพราะเห็นความไม่เที่ยงตามความเป็นจริง หรือว่าทุก ขัง อนิมิตวิโมกข์มันเรียกว่าวินิมิตวิโมกข์ อย่างนี้ การตามเห็นสิ่งที่ เป็นทุกข์นะ หรือว่าสิ่งที่ไม่มีนิมิตนะ นิมิตมันไม่เกิดขึ้นหลุดพ้นด้วยอำนาจของสิ่งที่ไม่มีนิมิตไม่มีธรรมชาติของการปรุงแต่ง เกิดขึ้น หรือว่าจะเป็นสุญญตวิโมกข์ก็คือตัวอนัตตา ก็ชื่อของอนัตตานั่นแหละอันตัวเดียวกัน แต่พูดภาษาง่ายๆอนิจจังทุกขังอนัตตา มันอยู่ที่เดียวกันนะสามตัวเนี่ยมันไม่ได้แยกกัน ถ้าเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก็ตามมา ถ้าเห็นทุกขังอนิจจังอนัตตาก็ตามมา ถ้าเห็นอนัตตาอนิจจังทุกขังก็ตามมามันเป็นตัวเดียวกัน มันไม่ใช่ตัวคนละตัวนะมันอันเดียวกัน แต่ว่าอันไหนมันโดดเด่น แค่นั้นเอง ถ้าเข้าใจตรงนี้เนี่ยก็จะเข้าใจหลักโดยเฉพาะเรื่องของ เมตตา การเจริญเมตตาก็จะเกิดขึ้น ปัญญาอุเบกขาเนี่ย ในหลักภาวนา ต่อไปก็ตั้งใจฟังธรรมจากรูปจากนามของเรา แล้วก็รูปนามข้างนอกด้วยนะทั้งภายในภายนอก ทั้งภายนอกภายในทั้งใกล้ทั้งไกลทั้งหยาบทั้งละเอียด ทั้งดีและไม่ดี